พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามเรื่องของการทุจริตกันหน่อยนะครับ
อืม
คราวนี้เป็นเครือข่ายในการฉ้อโกงภาษีนะครับ ซึ่งกรณีนี้ทางตำรวจปอสนะครับเขาจับมือกับทางกรมสรรพากรนะครับในการจับกุมผู้ต้องหา สิบ ราย ก็มีทั้งคนในครอบครัวแล้วก็เครือญาตินะครับ ร่วมขบวนการตั้งบริษัท ซื้อขายสินค้าส่งออกและนำเข้า เพื่อที่จะทุจริตภาษีมูลค่าเพิ่ม ก็เลยทำให้รัฐเกิดความเสียหายกว่าพันล้านบาทเลยทีเดียวครับ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือ ซี ไอ บี โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส ร่วมกับกรมสรรพากร แถลงทลายเครือข่ายฉ้อโกงภาษีมูลค่าเพิ่ม สร้างความเสียหายแก่รัฐกว่าพันล้านบาทครับ สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับการแจ้งจากทางกรมสรรพากรว่า นายสอนามสมมุติซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาได้มีการจัดตั้งบริษัทนำเข้าส่งออกสินค้ากว่า ยี่สิบ แห่ง โดยมีการออกใบกำกับภาษีในเครือข่าย ลักษณะหมุนเวียนไปมานะครับ เพื่อเป็นการปั่นราคาสินค้าให้สูงขึ้น เพื่อทำให้ภาษีมูลค่าเพิ่ม
อืม
หรือที่เรียกกันว่า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้สูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายบริษัทดังกล่าวก็จะทำการซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการในกลุ่มเครือข่าย ในราคาที่สูงเกินจริงแล้วส่งออกสินค้าไปยังประเทศเมียนมา จากนั้นนะครับ ก็จะนำหลักฐานการส่งออกและใบกำกับภาษีปลอม ไปขอคืนภาษีกับทางกรมสรรพากรนั่นเอง ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเครือข่ายดังกล่าวนี้นะครับ ได้มีการขอคืนภาษีมูลค่าเพิ่มไปแล้วกว่าพันล้านบาทอย่างที่บอกนั่นเองครับ
ครับ
นี่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของสินค้าที่มีการปั่นราคาสูงนะครับ ให้สูงกว่าความเป็นจริง ก็มีทั้งเครื่องซักผ้าอย่างที่เห็นเลยนะครับ
อืม
ยี่ห้อก็ค่อนข้างโชว์หราอยู่พอสมควร พอสินค้าเนี่ยมันราคาสูง บวกกับ แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะทำให้ยิ่งสูงเพิ่มไปอีก นี่นะครับ
อืม
ก็เป็นวิธีการของเขานั่นเองครับจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่จึงได้มีการตรวจสอบและตรวจค้นรวม สิบสี่ จุดด้วยกัน ในจังหวัดตาก จังหวัดเชียงใหม่ รวมถึงกรุงเทพมหานคร โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งสิ้น สิบ ราย พร้อมกับยึดของกลางเอกสารกว่าแสนฉบับนะครับ และก็ยังมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พร้อมด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกจำนวนมาก ในเบื้องต้นสอบสวนผู้ต้องหาบางราย ก็ให้การรับสารภาพนะครับ ส่วนบางรายให้การปฏิเสธ เจ้าหน้าที่ก็เลยได้มีการแจ้งข้อหากระทำความผิด ฐานร่วมกันออกใบกำกับภาษีปลอม โดยเจตนานำใบกำกับภาษีปลอม ที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไปใช้ในการขอคืนเครดิตภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน อีกงานหนึ่งของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ ดี ของเรานะครับ โดยท่านอธิบดีกรมสรรพากรนะครับ และหน่วยงานของกรมสรรพากรทั้งหมดนะครับ ร่วมกับทาง สอบสวนกลางเรานะครับ โดยกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ กองกำกับการสองนะครับ ในการปฏิบัติการปิดเกมโกงภาษีนะครับ Anti Fraud Tax Fraud Operation นะครับ คดีนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีการดำเนินการของ ทางกรมสรรพากร นะครับ และร่วมกันกับเรา มาตั้งแต่ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราใช้เวลากว่า หก เดือนนะครับ เกือบ หก เดือนในการดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็แกะรอยจนทราบนะครับ จนทราบแผนพฤติกรรมนะครับ มีพยานหลักฐาน ทราบ วิธีการของกลุ่มบุคคลนะครับ ในการโกงภาษี นะครับ จนเป็นที่มาของ operation ร่วมกันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ โดยใช้กำลังของกองกำกับการสอง บกปส และทางกรมสรรพากรเนี่ย เกือบทั้งหมดนะครับ กองกองสองที่เราทุ่มไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนทาง กรมสรรพากรเนี่ยซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเอกสารพยานหลักฐานการตรวจสอบและตรวจยึดเอกสารเนี่ยก็ใช้กำลังพลก็เกือบ ห้าสิบ นายนะครับ ในการดำเนินการในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ผลการดำเนินการนะครับ แล้วก็แผนพฤติกรรมนะครับ เกิดจากความร่วมมือ ครับที่ท่านท่านพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กันทางท่านอธิบดี ในการร่วมมือให้ข้อมูลตลอดจนความร่วมมือ ในการปฏิบัติการ operation ต่างๆ ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายที่สอบสวนกลางทำได้ และภายใต้ขอบเขตของกฎหมายที่กรมสรรพากรทำได้นะครับ ถือว่าเป็นการดำเนินการอีกเคสหนึ่ง นะครับ ที่สามารถทวงคืน นะครับ ผู้ที่ผู้บุคคลนะครับ ที่พยายามโกงภาษีของรัฐทำให้รัฐเสียรายได้นะครับ รวมมูลค่าแล้วกว่าพันล้านบาทนะครับ